แซ่บระเบิดรวมสาวคนดังอวดหวิวชุดซีทรูเซ็กซี่ปลอดแตก เรียกว่าจัดจ้านเกินบรรยายสำหรับศิลปินดาราสาวๆในบ้านเรานะคะ ที่ออกมาจัดหนักจัดเต็มเรื่องความเซ็กซี่แบบไม่แผ่วกันเลยค่ะ บอกได้เลยว่าใครมีเท่าไหร่ เอาอกมาอวดกันสนั่นลั่นไอจีกันเลยทีเดียว เช่นเดียวกับคอลเลคชันชุดซีทรูสุดแซ่บที่สาวๆหลายคนนิยมนำมาสวมใส่เวลาไปเที่ยวพักผ่อน แถมแต่ละคนก็เซ็กซี่ประหลอดแตกแบบไม่ยั้งค่ะ จะมีใครบ้างไปดูกันเลยนะคะ เริ่มกันที่นักร้องสาวสุดแซ่บอย่างไดเอนโดรฟินค่ะ ด้วยการปล่อยทีเด็ดสุดแซ่บในชุดซีทรูที่เผยให้เห็นเรือนร่างด้านข้าง แถมทะลุทะลวงให้เห็นผิวพรรณและเนินอกสุดเซ็กซี่ด้านในค่ะ จนทำเอาหลายคนเนี่ยถึงกับอ้าปากค้างกับความว้าวสุดว้าว จนทำเอาไฟลุกสนั่นไอจีเลยทีเดียวค่ะ ต่อกันที่นางเอกสาวคุณแม่ลูกหนึ่ง ที่นานๆทีถึงจะได้เห็นภาพในลุคเซ็กซี่โชว์เรือนร่างสำหรับสาวมิวนิษฐานะคะ ล่าสุดก็ออกมาเผยชุดเดรสบางๆ แต่งซีทรูลายลูกไม้ เผยให้เห็นแผ่นหลังขาวเนียนน่ามอง และด้วยความที่ชุดด้านบนนั้นน่ะดูเป็นซีทรูทำให้ลุคนี้ของมิวนิษฐายิ่งเพิ่มความเซ็กซี่ แม้ไม่ได้เปิดเผยหรือว่าโชว์อะไรมากนะ แต่ก็สะกดทุกสายตาได้จริงๆเลยค่ะ ส่วนนางเอกสาวคนนี้มักจะทำเอาอินสตาแกรมลุกเป็นไฟอยู่ตลอดสำหรับนางเอกสุดฮอตใหม่ดาวิกาโฮเน่นะคะ หลังออกมาโพสต์รูป สวมชุดราตรียาวเกาะอกซีทรูทั้งตัว มาพร้อมลูกไม้ปักเลื่อมงดงามเจิดจรัสวิบวับสะดุดตาค่ะ บอกได้คำเดียวว่าสวยหรูดูแพงมาก เลอค่าสง่างาม แถมยังเซ็กซี่สุดๆไปเลย ต่อกันเลยนะคะกับอีกหนึ่งสาวที่มักจะออกมาเสิร์ฟความแซ่บแบบรัวๆให้ชมกันอย่างต่อเนื่องค่ะสำหรับสาวน้ำหวาน รักนภักที่ล่าสุดจัดชุดสีขาวซีทรูด้านข้าง แถมยังเว้าหลังสุดลึกอวดความแซ่บซิบแบบไม่ต้องซูม เรียกว่าไม่เสียยี่ห้อสาวแซ่บยืนหนึ่ง จนแฟนๆแห่เข้ามากระแทกกดไลค์แบบรัวๆค่ะ มาปิดท้ายกันที่นางเอกสาวเปรี้ยวทัศนียาค่ะ ที่ทำเอาอินสตาแกรมแทบแตกกันเลยจ้า เมื่อเจ้าตัวจัดหนักจัดเต็ม อวดความแซ่บสุดร้อนแรงกับแฟชั่นชุดว่ายน้ำแบบจุกๆ ให้แฟนๆได้ชมกันแบบไม่มีกั๊กค่ะ ซึ่งแต่ละชุดที่สาวเปรี้ยวจัดมานั้นน่ะ แซ่บปังปุริเย่มากค่ะ ทั้งชุดบิกินี่หลากสีสัน ซีทรูบ้าง ตะข่ายบ้าง เกาะอกเกาะใจ หรือว่าจะเดรสสาวสุดสวยก็มีค่ะ งานนี้ทำเอาเหล่าแฟนๆใจละลายตาค้างกันหมดเลยเลยจ้า